สวัสดีค่ะ กินไปตามใจเรานะคะ ใบตองจะมาทำแกงอ่อมไก่ แกงอ่อมไก่นะจ๊ะ ก็จะมี ผักชีลาว นี่ ผักชีลาว แล้วก็ มีหอม มีพริก ใบตองชอบใส่พริกแห้งนะคะ แล้วก็จะมี ตะไคร้ อันนี้จะเป็น ดอกกวางตุ้ง ซึ่ง เป็นผักปลอดสารพิษน่ะ ใบตองซื้อมาจากตลาดนัด แล้วก็แบบว่า เป็นของป้าคนหนึ่ง ปลอดสารพิษ ใบก็จะเป็น รูๆ เป็นหนอนๆ <laughs> แต่มันปลอดภัยค่ะนะ แล้วก็นี่จะเป็นข้าวคั่ว เป็นน้ำปลาร้า แล้วก็ ในเรื่องของไก่ ไก่เนี่ยใบตอง ต้มสุกแล้ว ต้มเปื่อยแล้วนะคะ เนี่ยจะเป็น อันนี้จะเป็นไก่ ที่ต้มแล้วก็เปื่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันเลย ก็จะตำพริกแกงกันนะ อันนี้ก็จะใส่ พริกลงไปแล้วตำ ใบตองชอบให้มันเผ็ดๆหน่อย แล้วก็ใส่ตะไคร้ ตามสไตล์ของ เครื่องแกงแบบอีสานน่ะเขาไม่ต้องแบบ ตำละเอียดมากหรอก ตำแค่พอหยาบๆก็พอ ตะไคร้ลงไปแล้วทีนี้ก็ใส่หอม ใส่หอมจ้ะ ตำแค่ ให้มันพอแหลก เห็นนิดๆ <laughs> ไฟมันไม่ถึง ตำให้พอแหลกนะจ๊ะ <laughs> ไฟมันไม่ถึง เห็นไหมเนาะไฟอยู่ไหนเนาะ ไม่เห็นเลย เอาแค่พอแหลกนะคะ เดี๋ยวใบตองตักให้ดูเนาะ โอเค มา นี่ แค่พอแหลกแค่นี้ ไม่ต้องละเอียดมาก ทีนี้ก็ ใส่ไปในหม้อเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยจ้า ใส่แล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็ รอเดือด รอเดือดนะจ๊ะ ระหว่างที่ รอเดือด ก็มาหั่น ผักกัน ผักเนี่ยใบตองล้างไว้แล้วนะ ใบตองล้างแล้วก็มัดใส่ยาง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิม นี่ก็หั่น เพราะว่าผักอะ ถ้าเราไม่ได้ล้างใช่ไหม ถ้าเราใส่ไปทั้งอย่างนั้นอะ มันจะเน่านะ มันจะเสีย เสียง่าย ถ้าล้างแบบสะอาด แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ มันจะอยู่ได้นานนะ นี่ผักชีฝรั่ง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> กลับกันเชียว ผักชีลาว อันนี้เป็นผักชีลาวนะจ๊ะ นี่ แล้วก็มาถึง ดอกกวางตุ้ง ปลอดสารพิษ คุณป้าแม่ค้าบอกว่า หนอนกินได้เราก็กินได้ ถ้าหนอนไม่กินเนี่ยแปลว่าอันตราย <laughs> ใบตองก็ว่าจริงนะ หนอนไม่กินนี่อันตราย นี่ ผัก หั่นผักเสร็จแล้ว จริงๆเราก็ต้องใส่ อะไรนะ ใบแมงลักเหรอ แต่ใบตองไม่ชอบอ่ะ ใบตองก็จะใส่แค่ผักชีลาวนี่แหละ นะคะ อาหารผักเสร็จเรียบร้อยละ ขั้นตอนการใส่ ใบตองลืมกดวิดีโอ ใส่ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าไป ประมาณครึ่งทัพพี เพราะว่า กลัวมันเค็ม ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะคะ นี่ก็ใส่ผงปรุงรส สัก ช้อนชาหนึ่ง เพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยมันจะเค็มอยู่แล้วเนาะ ใส่ผงปรุงรสไป1ช้อนชา แล้วก็น้ำปลาร้าครึ่งทัพพีเล็ก ครึ่งทัพพีเล็ก หรือว่าให้ชิมเอานะ ทุกคนชอบแบบไหนก็ชิมเอานะคะ กินไปตามใจเราค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ ข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วสักครึ่งทัพพี ให้พอหอมๆ แกงอ่อมมันต้องหอมข้าวคั่ว หอมปลาร้านะคะ ทีนี้ก็เตรียมเร่งไฟขึ้นนิดนึงจ้ะ เร่งไฟขึ้นนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวเราจะใส่ผัก ระหว่างนี้ก็ชิม ชิมสิ เค็มไปไหม ไม่เค็มค่ะ อย่าเพิ่งไปปรุงเยอะนะ น้ำปลาร้าก็จะเค็มมาก ผงปรุงรสก็จะเค็มมาก เดือดดีแล้วใส่ผักเลยจ้ะ ใส่ทั้งสองอย่างเลย พร้อมกัน ดอกผักกาดกับ ผักชีลาว ใส่แบบนี้ แล้วก็ ปิดฝาไว้ให้มันหอมเลย ปิดฝาไว้สักพอได้ยินเสียงมันเดือดนะ เดือดมาก นี่ เดือดพล่านเลย แกงอ่อมไก่ ใส่ผักชีลาว ใส่ดอกกวางตุ้ง พอเราใส่ผักไปแล้วเนี่ย เราชิมอีกครั้งนะ เผื่อว่า จะจืดลง แต่ว่าไม่ต้องกินเค็มหรอก กินแค่เค็มเบาๆพอ กินเล่นๆค่ะ นี่ ก็จะได้น้ำนัวๆแบบนี้ ใบตองชอบให้ผักมันเปื่อยๆ เหมือนกินราดหน้า ใบตองแบบทุกคนก็ใส่ผักคะน้าแล้วเอาขึ้นเลยใช่ไหม แต่ใบตองต้องต้มให้มันเปื่อยๆก่อน <laughs> เป็นความชอบส่วนตัว แกงผักเหล่านี้ก็เหมือนกัน ก็จะชอบให้มันแบบสุกเยอะๆ ถ้ามันสุกน้อยแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเหม็นเขียวอะทุกคน เนาะ กินไปตามใจเราอะนะคะ เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะจ๊ะ ชิมเอาแล้วก็ดูเอาค่ะ ว่าเราชอบแบบไหน แต่ละคนแต่ละบ้านน่ะกินไม่เหมือนกันหรอก แต่ละบ้านความอร่อยของแต่ละบ้านอร่อยไม่เท่ากัน <laughs> กินไปตามใจเรานะคะ นี่ ใบตองชิมดูแล้วค่ะ อร่อยนัว ถูกใจ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายมากๆ นี่ แกงอ่อมไก่ค่ะ แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาว ใส่ดอกกวางตุ้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมชิมแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยถูกใจนะคะ ใบตองขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็แกงอ่อมไก่ก็ทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆเลย ก็นำเครื่องแกง ตำเครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ มีหอม มีพริก แค่นี้เอง แล้วเราก็ใส่ไปเลย ใส่หม้อ ใส่น้ำตั้งให้เดือด ใส่ไก่ พอน้ำเดือดก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้ากับผงปรุงรสนิดนึง อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ มันจะเค็ม แล้วก็ใส่ผักค่ะ ผักอ่ะใส่ได้เยอะๆเลยตามใจชอบ ทุกคนชอบผักอะไรใส่ได้หมดเลย แต่ที่สำคัญจะเป็นแกงอ่อมหอมๆมันต้องใส่ผักชีลาวค่ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักเนาะแต่ใบตองไม่ใส่นะคะ จะใส่ต้นหอม ใส่ใบแมงลัก ใส่ดอกผักกาด ใส่คือทุกผักอะ่ะเอามาแกงอ่อมได้หมดเลย บางคนเขาก็ใส่ยอด ฟักแม้วอะไรอย่างเนี้ยนะคะ ใส่ได้ทุกอย่างแหละ เราชอบผักอะไรใส่ได้หมดเลย เป็นเมนูสำหรับคนชอบกินผัก นะคะ แต่ใบตองอ่ะไม่ค่อยชอบกินผักเท่าไหร่ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ในเวลาที่สะดวกนะคะใบตองคิดถึงทุกๆคนแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ใบตองบ้างนะคะ เป็นกำลังใจให้ใบตองดีที่สุดเลยก็คือ พิมพ์ทักทายมาหาใบตองหน่อย ยิ้มมาหน่อยก็ได้ <laughs> ยิ้มมานิดนึงอะไรเนี้ยหรือว่า Hi <laughs> สักนิดนึงแค่นี้ก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับใบตองแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ